สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ก็นำเสนอพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์หลังดอกโบตั๋น พระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างในปี 2411 เฉลิมฉลองการขึ้นครองราชย์ของรัชกาลที่ 5 พระสมเด็จวัดระฆังในวาระนี้ที่โดดเด่นชัดเจนที่สุด จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังหลังตระกูลเปลือกไม้ที่มีพิมพ์ร่องสวน พิมพ์หลังหมอน พิมพ์รังผึ้งแบบเดียวกับขนมรังผึ้ง พิมพ์หลังยันต์ พิมพ์อักษรจีนมงคล พิมพ์อักษรจีนตระกูลแซ่ พิมพ์หลังท้าวมหาพรหมชินะปัญชระ พิมพ์หลังดอกโบตั๋น และพิมพ์ต่างๆ ประมาณ 60 กว่าพิมพ์ พระสมเด็จวัดระฆังโรยผงตะไบทองคำ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์หลังดอกโบตั๋น ซึ่งดอกโบตั๋นเป็นดอกไม้ที่นิยมใช้ในงานศิลปะมายาวนาน หนึ่งในสัญลักษณ์ประจำชาติของจีน โดยถือเป็นดอกไม้แห่งลาภยศและความร่ำรวย และยังเป็นราชาแห่งดอกไม้ และเป็นสัญลักษณ์ของโชคดีสำหรับเพศหญิง ดอกโบตั๋นแตกต่างจากดอกไม้ชนิดอื่นๆ คือ ที่ก้านจะมีใบ3ใบ และในใบใหญ่แต่ละใบ จะแตกออกเป็นใบเล็กอีก3ใบ รวมทั้งหมด9ใบ จึงเป็นที่มาของคำเปรียบเปรยว่า ดอกโบตั๋นเป็นดอกไม้มังกรเก้าหัว กล่าวคือเป็นดอกไม้ที่เป็นตัวแทนของความมั่งมีศรีสุข มีลาภยศยิ่งเจริญ จิตรกรจีนมักจะวาดภาพดอกโบตั๋นสีสันสดใส และคนจีนก็นิยมไปประดับบ้าน โดยเฉพาะที่ห้องรับแขก เพราะเชื่อกันว่าจะนำมาซึ่งความมั่งคั่ง โชคลาภ และความร่ำรวย ในสมัยโบราณ ดอกโบตั๋นเป็นที่นิยมเพาะเลี้ยงกันในหมู่ชนชั้นสูง ซึ่งบางครั้งราคาประมูลขายกันแพงมาก จนสุดยอดกวีราชวงศ์ถังท่านหนึ่ง ชื่อไปจุยอี้ กล่าวไว้ว่า อี้ชงเสิน เสอวา ซือฮุจงหลันฟู่ ถ้าอ่านผิดประการใดขออภัยด้วย ซึ่งหมายความว่า โบตั๋นเพียงไม่กี่ดอก ยังมีมูลค่ามากกว่าเงินภาษีของชนชั้นกลาง 10 คนเสียอีก พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์หลังดอกโบตั๋นจึงมีความหมายที่ดี ที่ชาวจีนที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่โตได้ร่วมช่วยกันสร้างพระสมเด็จ และชาวจีนเจ้าของร้านทองเยาวราช ได้นำผงตะไบทองคำมามอบให้หลวงปู่โตเพื่อผสมลงไปในพระสมเด็จ เพื่อความเป็นสิริมงคลยิ่งขึ้น และมีความหมายถึงโชคลาภเงินทองอีกด้วย ผงตะไบทองคำแท้ในพระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์จักรพรรดิโรยตะไบทองคำหลังดอกโบตั๋น พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อเหลืองโรยตะไบทองคำหลังดอกโบตั๋น สังเกตที่องค์พระ คล้ายว่ามีตาและจมูกด้วย พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อแดงโรยผงตะไบทองคำหลังดอกโบตั๋น สังเกตพระพักตร์มีตาสองข้าง จมูก และปากด้วย พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ชายจีวรเนื้อแดง หลังดอกโบตั๋น พระสมเด็จวัดระฆังหลังดอกโบตั๋นอีกพิมพ์หนึ่ง ภาพวาดดอกโบตั๋นของจิตรกรชาวจีนกับดอกโบตั๋นของจริง พระสมเด็จวัดระฆังหลังดอกโบตั๋น ซึ่งลายดอกโบตั๋นจะมีความคมชัดมาก พระสมเด็จวัดระฆังหลังลายเครือเถา ซึ่งลายนี้หาชมได้ยากมาก ดูการแกะลายเครือเถาของช่าง ที่มีความละเอียดและสวยงามมาก พระสมเด็จวัดระฆัง หลังอีกลายหนึ่ง ที่หาชมได้ยากมาก ด้านหลัง เหมือนไม้ที่แกะลายสวยงาม